อู้ โอ้ บินแห้ง กระโดด อุ้ยปลาคอใหญ่ตัวนี้ โอ้เด็ดครับเด็ด ครับผมมื้อนี้ ส่งงานเรียบร้อย พันบ่ำพันไม่ ออกไปหาเลาะยิงปลาคอนะครับ ไผสิมันไผสิแห้วติดตามมือครับ <laughs> ช่วงนี้เพิ่นกำลังฮอตเด้อครับ เมื่อวานเพิ่นฟาดปลานิ่นไป2ตัวนะครับ <laughs> ปลาสูตรกับตัวงามอยู่ข้างหลังหลายพร้อมเอาเบ็ดเหลี่ยมมาแกล้งเอาไหม รุ่นละหอนี่ ปลาโดหรือเปล่ายัง ทึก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  มันโดหรือมันคอ นอนลางๆอยู่เลย มันโดหรือมันคอ จะได้ลงมา ไปหรือเปล่า อู้ โอ้ บินแห้ง กระโดด อุ้ยปลาคอใหญ่ตัวนี้ โอ้เด็ดครับเด็ด คอใหญ่ครับ โอ้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดของปีเลย เฮ้ยขาดขาดขาด เฮ้ย เปียกเปียกเปียก โอ้ย จับบอลดอก โอ้ครับ โอ้ โอ้ แต้มแรกครับ โอ้ย แต้มแรกครับ บลหึมเลยครับ โอ้ย สวยงาม อ้วนเป็นอ้วน ไปครับลุยต่อ แต้มแรกโบโบ ว่ามันไปดู เฮ้ย ว่าถือเซวี ว่าถืออยู่ ปลาอยู่เลาะซ้ำนี่สิว่าถือสิโพดไปดอก ขึ้นมาได้พอเท่าละคือหกเลย นั่นนั่น ใส่สวยอยู่ครับ ตัวสิขึ้นมาได้บ่ ของ เหนือขาดว่า โอ้ยครับ แต้มที่สองกับธรรมดากันครับ รุ่นแขนกันครับ7-8 ขีดเรือนครับ เข่าหัวเต็มครับ กระดานข้อ ปึ๊บ ว้าว สองตัว2 โลกว่าครับ สองแต้มแล้วครับไปหาแต้มต่อไปครับผม ยิงทะลุงาใหม่ลงไปด้วยมัน ใครอยู่ลูกว่าเฉลบนี้ไปใส่ นี่ครับแง่งสิไปแต่มันมานอนดีแท้เลย แง่งลบลม โอ้ยเลาะไปเป็น10 โลแล้วครับ หาแต้ม3,000ได้อยู่ มันบ่ลอยเลย นี่เป็นคนมาพาแล้วปะจัก บ้านนี้ก็สิย้อนกลับขึ้นไปทางพี่แล้วครับทางสิเมื่อพี่ละ ที่ได้เพิ่มบ่ รุ่นต่อไปน้ำกันครับผม เรียกแต้ม
<laughs> สองตัว
โอ้ยว่ามีเลยบ่ได้ยิงเลยบ่ทำไมอย่างงานหมดเลย
ให้ดูเนาะสองตัว
โอ้ อยู่ไสบ่ดู
ฮะผมยิงอยู่หม่องผมตัวหนึ่งก็เป็นกับยิงอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
บ่อมไปฮอดเลย
ว่ากลับไปผุนว่ายิงประดูใหญ่พูดหาโลบ่ถึงว่า
เออ
เห็นมันแล้วมันอวยลงน้ำก้นเลยว่า
โทษ
อาจารย์ใหญ่ ว่างกักเถอะลูกพี่แบบบ่นี่เลย เนี่ยบ่
คนกวนมันหลายรุ่นน้อย
อย่างเลย
รุ่นน้อยบ่มีเลยถ้ามีก็มีตัวใหญ่เลย
บ่เห็นง่ายกันเห็นน้อยเนี่ยนะบ่เห็นเห็นรถดิ
ได้ตัวหนึงอยู่ บัดเครื่องอีกตัวหนึงอยู่บนข้อแล้วก็แล้วเลย แปะสะอย่างนี้ ไม่ โอ้หาได้บ่
โอ้
อ้วนดีครับ
อ้วนอ้วนหลวงพี่ โอ้งามงามงาม ตัวนึงไงบ่
ตัวนึงท่อกระบอก
โอ้งามอยู่ จบภารกิจแล้วหลวงพี่
โลหก เกือบโล6 ขีด
1595
เอ้ยจะเอาซ้อนกันเถอะ ปลาส้มสวนที่ละป้านี่ เฮ็ดปลาส้มสวน ปลาส้มสวนกระทอดกันเฮ็ดน้ำจิ้มราดแล้วก็เอาอัน ผักมันกินกับตะไคร้อัน ตัวปลาโดแขนโต้เอา
ตัวน้อย7 ขีดครับ2 ตัว ตัวหนึ่งเกือบโล6ครับอีกตัวหนึ่ง7 ขีดครับ2 ตัวนี่ก็2 โลกว่าครับ ปลาบ่ค่อยลอยครับ เห็นแต่ช่วงแรกๆช่วงหลังๆมาคือเรียนรถเปล่าเลยบ่ได้ยิงเลย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับผม